สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราลองมาเปิดไพ่สำรับใหม่ดูนะคะ ไพ่บอกว่าใบแรกเนี่ยสถานการณ์ที่พวกเราทั้งหลายกำลังพบเจออยู่นะคะ มันก็จะ ทำให้รู้สึกเจ็บปวดทรมานอึดอัดหัวใจเหมือนอะไรแบบ ที่มากรีดใจเราให้รู้สึกต้องแบบเศร้า ดิ้นไปไหนไม่ได้นะคะ คือเป็นภาวะจำยอมที่ทุกคนต้องยอมรับกับสถานการณ์นี้ไปก่อนค่ะ ไพ่ที่เราเปิดมาอีกใบนึงนะคะ เป็นไพ่ของ คน3คนที่จะต้องร่วมมือกัน คือทุกฝ่ายต้องสามัคคี สิ่งใดก็ตามไม่ว่าเราจะอยู่ใน เฟสที่เท่าไหร่แล้ว สิ่งที่เราทำได้และ เตรียมพร้อมก็คือนำความสามัคคีมาช่วยกันแก้ปัญหานะคะ ในเดือนเมษายนนี้มีโอกาสจะ หมดปัญหาเกี่ยวกับโรคระบาดนี้ได้ไหม ก็จะค่อยๆคลี่คลายกันไปนะคะ ส่วนในเดือนพฤษภาเนี่ยทุกอย่างก็ ที่เป็นปัญหาก็จะค่อยๆลดน้อยถอยลงค่ะ จะเกิดประกายความหวัง ที่สามารถยุติ ปัญหา สิ่งเหล่านี้ในด้านพวกสุขภาพหรือปัญหาไวรัสระบาดไปได้นะคะ จะมีความ พัฒนาในการแบบ รักษาหรือเอาอยู่มากขึ้นนะคะ จะมีความหวังใหม่ๆเกิดขึ้นค่ะ อย่างที่บอกนะคะ แม้ตอนนี้เราจะเจ็บปวดใจทนทรมานกับสถานการณ์ที่ไม่ได้คาดหวัง เราก็ต้องทำใจเราให้มีพลังนะคะ เด็ดขาดหนักแน่น เอาจริงเอาจังกับทุกมาตรการที่เรา สามารถช่วยเหลือกันเพื่อให้มันก้าว ข้ามหรือผ่านพ้น วิกฤตตรงนี้ไปด้วยกันให้ได้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ สามัคคีคือพลัง พลังในการปลดปล่อยทุกปัญหานะคะ ให้ลุล่วงสำเร็จคลี่คลายไปได้ด้วยดี ถามว่าเราจะทำยังไงรับมือยังไง นอกจากไม่ตื่นตระหนก แล้วก็เผชิญหน้ากับปัญหาแล้วนะคะ เราก็เหมือนผู้หญิงคนนี้เลยค่ะ ในรูปไพ่แต่งหน้าแต่งตารอที่จะ เริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ๆ เหมือนทุกวันนี้ให้เราคิดว่า ธรรมชาติจัดสรรจักรวาลจัดสรรให้โลกเราใสสะอาดมากยิ่งขึ้นนะคะ เราทำได้แค่เพียงเตรียมพร้อมให้วันดีๆนี้กลับคืนมา และเราก็จะเริ่มต้นเหมือน set zero กันใหม่ กับธรรมชาติและการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์และสัตว์และ เรื่องสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะ เราก็จะถูกจัดสรรกันใหม่หมดเลย ตอนนี้ให้เราแบบ เตรียมตัวรอสิ่งดีๆนะคะ ทำตัวให้พร้อมสำหรับโอกาสทุกอย่างเสมอค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ แล้วถ้ามีอะไรคืบหน้าต่ายจะเปิดไพ่เพิ่มเติมและนำมาบอกอีกนะคะ สวัสดีค่ะ